สวัสดีครับประโมสวัสดีครับแก๊งซี่ซี่ทุกท่านเลยวันนี้ก็ จะไปซื้อคอมพิวเตอร์ให้ชินจังนะครับวันนี้ก็มีจำนวนเงินที่พี่โมโอนมาเท่าไหร่ชินจัง 30,000
30,000 บาทครับ
ขอบคุณพี่โมนะครับที่มี น้ำจิตน้ำใจนะครับซึ่งวันเกิดชินจังก็โอนมา 30,000 บาทตรงนี้เลยนะครับ 30,000 บาทเดี๋ยวจะไป ที่ห้างนะครับว่า จะเอาคอม แบบไหนนะครับเดี๋ยวจะไปดูที่ร้านอีกทีหนึ่งนะตอนนี้นับเงินให้ดูก่อนวันนี้นะครับ 30,000 บาทอ่ะชินจังนับก่อนเท่าไหร่อ่ะนับวางตรงนี้1 2 3อ่ะวางตรงนี้1
1
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เท่าไหร่
2 3 4 5 6 7 8 9
10,000 ใช่ไหม
10,000 ครับ
10,000 บาทอันนี้อีก อันนี้ 10,000 แล้วนะครับ 10,000 แล้วนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20
เท่าไหร่ครับ
20,000 ครับ
20,000 อันนี้อีกหมื่นเป็น
30,000 ครับ
30,000 บาทสำหรับประโมโอนมาให้นะครับพอให้มานะครับ 30,000 บาทเดี๋ยวจะไปซื้อคอมพิวเตอร์เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตอนที่รับคอมพิวเตอร์มาอีกทีหนึ่งนะครับ ไปดูกันเลยที่อิมพิเรี่ยนสำโรงนะครับไป สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่อิมพิเรี่ยนสำโรงนะครับตอนนี้พาช่างมาเอาคอม พาชินจังมาเอาคอมพิวเตอร์นะครับ ร้านนี้เลยครับ Green Shop Green Shop นะครับมีคอมพิวเตอร์ให้เลือกมากมายเลยนะครับ ร้านนี้เลย อิมพิเรี่ยนสำโรงนะครับ Green Shop นะครับราคาไม่แพงลง Windows รับซ่อม ลง Windows ทุกอย่างเลยนะครับราคาไม่แพงราคาไม่แพง เจ้าของใจดีด้วยใจดีด้วยร้านนี้ <laughs> สวัสดีครับเฮียวันนี้มาอุดหนุน เฮียนะครับวันนี้ครับชินจังนะครับ ได้เงินจากอิตาลีมานะครับก็วันนี้มาซื้อคอมพิวเตอร์ ให้ชินจังนะครับนี่เจ้าของร้านนะครับ
เอาเป้าของใหม่นี่มันกี่เฮิร์ตซ์75 24 นิ้วอะ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องสุทัยชาแนลนะครับตอนนี้อยู่ที่อิมพิเรี่ยนสำโรงนะครับ
สวัสดีป้าโมพี่กิ๊กพี่แกงซี่ซี่ด้วยนะครับ วันนี้จะมา บอกราคาและของที่พวกพี่ๆโอนให้มาซื้อไปซื้อเนื่องจากวันเกิดของผมนะครับ ชิ้นแรกเก้าอี้ตัวนี้ ซื้อมาในราคา 1,600 บาทครับ ส่วนจอคอมซื้อมาในราคา 4,500 บาทครับ แล้วก็ เคส ตัวนี้ซื้อมาในราคา 5,500 บาทครับ แล้วก็ข้างในเคสนี้จะมี อุปกรณ์ทุกอย่างตรงนี้คืออย่างแรก การ์ดจอ NVIDIA GTX 1050 Ti ครับ4 GB ราคา 7,500 บาทครับ แล้วก็เซ็ต เมาส์คีย์บอร์ด ราคา 2,500 บาทครับ เป็นของ Numbo CPU Intel Core i5 Gen 10 1400K ครับ กล้องเว็บแคม ราคา 590 บาทครับ พวกสะพาย 600 วัตต์ครับ ก็เป็นบอร์ดของ ASUS H410K ครับ รวมทั้งหมดนี้ราคา 28,500 บาทครับ ขอขอบคุณพี่กิ๊กพี่โม แก๊งซี่ด้วยนะครับ
อ่าป้าโม
ขอขอบคุณทุกคนด้วยครับ ขอบคุณครับ